นะครับ แต่การทำนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมทำตามแบบง่ายๆ สไตล์นะครับ ME DEE ก็ลงนะครับ เอาเรามาเริ่มนะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คือแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์นะครับ มันมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาเติมอีกนะครับ แล้วก็มะกรูดนะครับ ใครที่มีมะกรูดนะครับ ที่จริงเขาต้องใช้มะกรูด2ลูกนะครับ แต่ผมมะกรูดไม่พอก็เอามะนาวมาผสมก็ได้นะครับ นี่คือภาชนะที่เราจะมาผสม เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยก่อนอื่นนะครับ ต้องปอกเปลือกก่อนนะครับ เอาเปลือกหอมออกก่อนนะครับ ครับแทงเข้าไปนะครับ เขาบอกว่าทุบก่อนนะครับ ทุบก่อนนะครับ แทงทุบนะครับ ทุบสับ ถ้าตำมันก็จะละเอียดเกินนะครับ ทุบแล้วสับเนี่ยมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แต่มันจะมีกลิ่นขึ้นมา กลิ่นของกระเทียม ครับ โอเคพอได้แล้ว ได้กลิ่นของน้ำกระเทียมแล้วนะครับ นะครับ แบบง่ายๆนะครับสไตล์ตามสไตล์ ME DEE ก็ลงนะครับ บีบนะครับ ครับ โอเค น้ำยังไม่พอเราก็เอามะนาวอีกนิดหนึ่ง มะนาวของเราลูกใหญ่นะครับ เสียบไปนะครับ เสร็จเรียบร้อย คนนะครับ เดี๋ยวเราเอาแอลกอฮอล์ผสม แอลกอฮอล์ที่ผสมนะครับ ผสมเข้าไปนะครับผม ที่จริงตามสูตรนะครับ แอลกอฮอล์ต้องครึ่งขวดนี่นะครับ อันนี้ขนาดขวดเล็กนะครับ ประมาณเนี่ยนิ้วมือหนึ่งนะครับ หนึ่งนิ้วมือนะ โอเค คนนะครับ คนแล้วก็นวดไปด้วยนะครับ เพื่อให้กระเทียมมันแตกนะครับ ให้กลิ่นกระเทียมขึ้นมา แล้วคนประมาณ พอประมาณนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมขึ้นมานะครับ ใครที่มีผ้าขาวหรือภาชนะกรองนะครับ กรองเอาเศษนะครับ เศษกระเทียมเศษอะไรพวกนี้ออกนะครับ เพราะว่าที่กรองนี้เพื่อจะไม่ให้สายหัวฉีดนี้อุดตันนะครับ ที่เราทำนะครับ โอเคนะครับ เมื่อรอได้ที่แล้วปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเทใส่ภาชนะนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ทำการกรองนะครับ กดลงไปนะครับ กดน้ำกระเทียมนะครับ ให้มีกลิ่นกระเทียมลงไปนะครับ ส่วนกระเทียมที่เหลือนะครับ สามารถใช้ได้อีกรอบนึงนะครับ คุณก็แอลกอฮอล์แช่ แล้วก็บวกกับมะกรูดหรือมะนาวก็ได้นะครับ นะครับ ใส่ภาชนะมือไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ต้องแช่นะครับ แช่ให้น้ำกระเทียมมันออกมาก่อนนะครับ ก็คือ ในตัวนี้นะครับยังเก็บใช้ได้อยู่นะครับ เราจะแช่โดยนำแอลกอฮอล์แช่แล้วบวกกับน้ำมะกรูดหรือมะนาวนะครับ แช่ลงไปนะครับอย่างน้อย 5-10 นาทีนะครับ แล้วก็ต้องคนอยู่นะครับ เว้นช่วงนะครับ คนๆ แล้วก็กดให้กระเทียมมันแตกนะครับ ส่วนที่เราได้กระเทียม น้ำกระเทียมกับน้ำแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วปั๊บนะครับ เราก็จะเทใส่ขวดนะครับ ทำแบบง่ายๆ นะครับ ไม่พิถีพิถันนะครับ เพราะเสียดายนะครับผม นี่นะ น้ำมะกรูดกับน้ำมะนาวรวมกัน แต่มันก็ยังมีอยู่ข้างในนี้อีกนิดนึงนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปทดลองฉีดกันเลยนะครับ
บริเวณหลังตู้เสื้อผ้า ซุกซ่อนตามผ้าม่าน บริเวณมุมอับ อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ทำขึ้นนะครับ ลองนำไปทำดูนะครับ ว่าเห็นผลได้ดีจริงๆ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอจบการรีวิว และขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ